ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ดิฉันก็อ่าจะพามาชมสวนผักอีนูนของเพื่อนค่ะอ่าที่อยู่ชำนิค่ะด้วยกันนะคะ ก็ลงปลูกพร้อมกันนะคะของของเพื่อนนี้ก็อ่าปลูกระยะห่างน่าจะห่างไกลกว่าของตัวดิฉันมากค่ะเขาเขาก็น่าจะพอดี เพราะอ่า เถาวัลย์ที่เลื้อยไปอะค่ะ ก็น่าจะแบบ ได้พอดีนี่กำลังติด ติดดอกออกผลก็น่าตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ของสายน้ำหยดเพราะเราสังเกตง่ายๆสายน้ำหยดจะดกกว่าพันธุ์ทวายค่ะ แล้วก็จะให้ลูกต่างกันค่ะ พันธุ์ทวายนี่ก็ ที่ ส่วนดิฉันก็คือไม่ค่อยจะดกเท่าไหร่เนี่ยแต่สายน้ำหยดเนี่ยจะเห็น จะลูกจะเป็นพวงค่ะ วันนี้ก็พามา ชม อ่าที่สวนของเพื่อนนี้ก็จะมีอยู่สองแปลง อันนี้อีกแปลงหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปอีกดูแปลงที่สองนะคะ ค่ะของเพื่อนนี้ก็จะมีอ่า พืชผักหรือว่า อ่า มีผสมผสาน อันนี้ก็จะเป็นสวนลิ้นกี่ค่ะ ของของเพื่อนนะคะ นี่ก็จะมีการทำ ตอน ก็จะมีลูกค้าที่สั่ง อ่าให้ตอนกิ่ง อันนี้ก็จะเป็น โซนนี้ก็จะเป็นสวนลิ้นกี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า แปลงที่สองนะคะ ของผักอีนูนของเพื่อนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะปลูก ถี่กว่า ถี่กว่าแปลงนั้นนะคะ ในข้างล่างนี้ก็จะปลูก กระเจียวกระเจียวขาวเนาะ นี่ ตัวนี้ก็กำลัง อ่ากำลังจะขยาย ก็ไม่นานน่าจะเต็มค้างได้ค่ะ ตัวนี้ แต่ฝั่งนู้นน่ะออก ออกลูกออกผลแล้วแต่ฝั่งนี้ปลูกทีหลัง ก็ยัง ก็ยังไม่ติด ก็ยังไม่ติดลูก ติดผลเนาะ แต่รู้สึกว่ากระเจียวนี้งามมากๆเลย เป็นกระเจียวขาว นี่ก็จะลงสับ ด้วย ข่าน่าจะเป็นข่า น่าจะเป็นข่าเหลือง หรือเปล่าคะ อันนี้เพื่อนเอามาลงแซม ยังไม่งอกขึ้นเท่าไหร่ อืม ฝั่งนู้นเป็นกระเจียว กระเจียวแดงหรือว่ากระเจียว อ่าเขาเรียก กระเจียวหวานประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆอืม ก็ประมาณนี้ที่สวน ที่เนื้อที่ตรงนี้ก็จะอืมเกือบจะ ห้าไร่ได้ ก็มีปลูก อ่าผสมผสาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น คลองไส้ไก่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ แต่ แต่ยังไม่ได้ลงแต่ยังไม่ได้ลงอ่าปลาอะไรค่ะ ก็เป็นคลองไส้ไก่ยาวอ้อมไปถึงนู่นเลยค่ะ ตรงเกาะกลางนี้ก็น่าจะเป็น ถั่ว เป็นฟักทองเป็นแฟงอะไรประมาณนี้ ก็ค้างนี่ก็ยังทำไม่สำเร็จค่ะเพื่อนๆดูแล้วค่ะ อันนี้ก็ มาพาชม อ่าที่สวนของของเพื่อนค่ะที่อยู่ชำนิค่ะอ่า ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า อ่าก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกเนาะว่าอ่าสวนเขาไปถึงไหนอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหสระคลองคลองไส้ไก่ของเขาอ่าเป็นคลองที่แบบ อ่า ได้มาตรฐานอ่าค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานถ้า อ่า ปล่อยเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาอะไรเลี้ยงปลานิลปลาอะไรนี่สามารถโอเคได้เลยอันนี้สงสัยเอาหอยมาปล่อยลงแล้วค่ะเนี่ยประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ คลิปนี้ก็อ่าคงจะ พักไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นพวกยายๆมาขุดคลองไส้ไก่ให้นะคะค่ะอันนี้ก็คงจะพักไว้แค่นี้ก็ขอก็ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆที่เข้าเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ